สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Toyota Pretty by หมวยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หมวยอยู่กับ COROLLA ALTIS GR Sport ค่ะ เล่าก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะหมวยก็อยู่กับ COROLLA ALTIS รุ่น GR Sport นะคะซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาธรรมดาเพราะวันนี้นะคะไมหมวยจะมารีวิวให้ฟังค่ะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างตั้งแต่ exterior interior นะคะรวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆนะคะที่มีการปรับแต่งออกมานะคะให้สมรรถนะในการขับขี่ของทุกท่านนะคะ ปราดเปรียวคล่องตัวไวเร็วแรงมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า COROLLA ALTIS คันนี้นะคะมีอะไรมาให้บ้างค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยที่เจ้าตัว exterior นะคะ สิ่งที่แตกต่างเลยเนี่ยคือทุกท่านจะสามารถเห็นได้เลยนะคะ ว่ามีการลดวัสดุสีเงินเนี่ยลงนะคะ และมีการเพิ่มวัสดุสีดำเนี่ยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคานะคะ แล้วก็กระจังหน้าข้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังมีสปอยเลอร์สีดำมาให้ และก็ตัวล้อด้วยนั่นเองที่มีการรมดำมาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เพิ่มความเท่ความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ความดุดันเข้ามาให้กับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีความหล่อมากขึ้นนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น 1.8 ลิตรไฮบริดนะคะ 4 สูบ DOHC นะคะ 16 วาล์วด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติขับนะคะ ที่มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้ทุกท่านถึง 4 โหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว exterior กันก่อนเลยนะคะ exterior เนี่ยก็คือกระจังหน้านะคะที่บอกไปว่ามีความแบบดำเงาสวยงามมาก แล้วก็มีเส้นสายดีไซน์ที่แบบโอ้โห ดูเท่อะดูสปอร์ต ดูแบบ ดู sharp ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเราเนี่ยก็แน่นอนเลยค่ะว่าเป็น full LED projector นะคะ บวก daytime running light ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ full LED เช่นเดียวกัน ส่วนล้อของเรานะคะ ล้ออลลอยเนี่ยมีขนาด 17 นิ้วด้วยกัน แล้วก็ตัวล้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เพราะว่าเป็นสีดำแล้วนะคะทุกคน ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์มาให้นะคะ อย่างที่บอกไปกับไฟท้ายที่เฮ้ยอยู่คู่กันแล้วดูสวยมากๆเลยนะ เพื่อนๆ คะต้องบอกเลยว่าอัตราประหยัดน้ำมันของคันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสูงสุดถึง 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าปรับแต่งมานะคะเพื่อมีความเป็น GR Sport มากยิ่งขึ้น และคันนี้นะคะก็เป็นคันเดียวกับที่ Toyota Gazoo Racing เอาเข้าไปแข่งขันในสนามแข่งของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะ interior ด้านในกันบ้างดีกว่า สิ่งแรกเลยนะคะที่เห็นเนี่ยคือเบาะคู่หน้านั่นเองที่ทรงสปอร์ตมากๆเลย แล้วก็ให้ feeling เนี่ยเหมือนการเป็นนักแข่งรถเลยค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งคือวัสดุภายในมีการเดินด้ายเป็นลักษณะสีแดงแทบจะทั้งคันเลยนะคะ เพื่อนๆก็เพิ่มความ sporty ให้เราสุดๆไปเลย นี่ ตัวพวงมาลัยก็มีการเดินด้ายเป็นสีแดงพร้อมกับสัญลักษณ์ GR นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าก็ปรับแต่งมาเพื่อทำให้การเข้าโค้งเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่เดี๋ยวลองสตาร์ทรถที่ปุ่ม Push Start ของเราก็มีสัญลักษณ์ GR มาให้นะคะ ก็เพิ่มความเท่แล้วก็ดุดันมากๆเลย สตาร์ทรถมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห สวยงามเรียนนะคะ เดี๋ยวขอไล่ไปเรื่อยๆเลย หน้าจอแสดงผลนะคะ TFT ก็กว้างชัดนะคะ แล้วก็ใหญ่พอสมควรเลย มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto แบบ Wireless นะคะ ทั้งคู่เลย แล้วก็เพิ่มลดเสียงอะไรอย่างนี้สามารถทำได้หมดเลยที่พวงมาลัยนะคะ มี Adaptive Cruise Control มาให้นะคะ มี Lane Departure Alert มาให้ด้วยนะคะ แบบเผื่อว่าเราขับไม่ตรงเลนอะไรอย่างเงี้ย รถตัวนี้นะคะ ก็มีระบบนะคะ ช่วยเตือนให้เราด้วย ไล่มานะคะ ช่วงแอร์ แอร์เนี่ยเป็น แอร์ แบบระบบปรับอากาศแยกอิสระ 2 โซนนะคะ ก็จะเป็นสำหรับเบาะคู่หน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีแอร์มาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะยังมีระบบกรองอากาศ nanoe อีกด้วยที่จะช่วยปรับให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยหอมอยู่ตลอดไม่มีกลิ่นนั่นเองสำหรับใครนะคะที่เป็นสายแบบว่าเฮ้ยขับรถแบบซิ่งๆแล้ว แวะไปทานหมูกระทะตัวแบบเหม็นกลิ่นหมูกระทะมากๆเลย อีกวันนึงกลัวว่ารถจะมีกลิ่นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าระบบกรองอากาศ nanoe เนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะมีเป็น wireless charger นะคะมาให้ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ มีระบบหน่วงเบรกแล้วก็มีระบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะคะช่วง ที่เก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ที่วางแก้วน้ำเอยแล้วก็ที่วางแขนก็มีที่เก็บของมาให้นะคะ เยอะมากๆข้างๆนี่ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ที่หมวยชอบสุดๆเลยอ่ะคือนี่เลยค่ะทุกคน ที่คาดเข็มขัดสีแดง เพิ่ม feeling ความสปอร์ตแบบมากๆเลยอะ่ะ ดูดิ เหมือนนักแข่งละตอนนี้ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เบาะคู่หน้าเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 8 ทิศทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆผู้ขับขี่ นี่สบาย โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะผู้โดยสารแถวหลัง แล้วก็ที่ท้ายรถกันแล้ว move มาที่เบาะผู้โดยสารแถวหลังกันบ้างนะคะ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห feeling คือ สปอร์ตมาก เพราะว่าเดินด้ายสีแดงทั้งคันนะคะ แล้วก็ความที่แบบมันเท่อะเพราะว่า belt สีแดงเนี่ยแหละที่หมวยชอบเลยนะคะ คือขึ้นมาปุ๊บด้านหลังเนี่ย belt ของผู้โดยสารทุกที่นั่งเลยเนี่ยก็เป็น belt สีแดงนะทุกคนเบาะหนังนะคะ เหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยนะ เป็น smooth leather กับผ้ากำมะหยี่นะคะ สลับกันช่องเก็บของนะคะ มีมาให้เยอะแยะเต็มไปหมดนี่นี่ แล้วก็ นี่ที่รองแขนก็สบายนะคะ แล้วก็มีที่เก็บแก้วน้ำมาให้ แอร์ส่วนตัวมีมาให้ ที่ชาร์จแบตนะคะ เป็น Type C มาให้ 2 ตำแหน่งนะคะ ด้านหลังนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ ก็คือยืดเนี่ยหดแบบหัวไม่ชิดไม่ชนนะคะ ถือว่าโอเคเลย เบาะเนี่ยสามารถพับลงได้นะคะ เป็นแบบ 60-40 นั่นเอง ก็คือเป็น 2 ที่นั่งกับ 1 ที่นั่งสามารถพับลงมาได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระค่ะเพื่อนๆ ย้ายมาที่บริเวณหลังรถนะคะ ก็จะเห็นที่หมวยพูดไปก็คือสปอยเลอร์เท่ๆ อันนี้นะคะ แล้วก็ emblem ที่จะยังเหลือเป็นสีเงินอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็เด่นชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลย ไฟเนี่ยรมดำมานี่คือโอ้โหแบบเท่สุดๆอะมีความดุมากอะ ชอบนะ ส่วนตัวหมวยชอบเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่จัดเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ที่จะเก็บสัมภาระก็กว้างนะคะ ไม่ผิดหวังเลย คือให้มาแบบจุใจมากๆนะคะ คือลงไปนอนได้นะเผื่อใครเป็นสายแบบ sporty นะคะ ซิ่งรถแล้วยังไม่พอออกกำลังกายแบบชอบ adventure อยากจะขนจักรยานไว้บนรถอีกสัก1หรือ2คันเนี่ยหมวยก็คิดว่าน่าจะยัดเข้าไปได้อยู่นะเพื่อนๆด้านล่างนะคะจะเป็นอะไหล่นะคะต่างๆมีมาให้ แล้วก็แอบไว้แบบนี้ ใหญ่อยู่พอสมควรเลย ดีอะ อย่างที่บอกไปนะคะเพื่อนๆคันนี้เนี่ยออกตัวมาได้ไม่นานนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากจะดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ www.toyota.co.th นะคะ หรือว่าใครอยากจะมาลอง test drive นะคะ ก็สามารถมาลองได้ที่ Toyota Alive บางนานะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งงานที่เรากำลังจะจัดขึ้นก็คือ Motor Expo นั่นเอง ซึ่งงานนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับทั้งตัวหมวยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอีกทั้ง 5 คนที่เป็น Toyota Pretty ที่จะไปโฟนบน stage นะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากมาที่ Motor Expo นะคะ ที่กำลังจะจัดขึ้นปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะ แล้วก็จัดยาวๆเลยค่ะทุกคนที่งานนี้เนี่ยก็มีบริการ Test Drive นะคะ กับพี่ๆ Instructor ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ แต่วันนี้ยังไม่จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวหมวยเนี่ยจะขับไปซิ่งให้ดูทุกคนว่า feeling ในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปค่ะทุกคน คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense แน่นอนเลยนะคะ ว่ามีระบบนะคะ ป้องกันมาให้เราเนี่ยมากมายเลยทีเดียวจะเตือนถ้าเราแบบอยู่ในจุดเสี่ยงต่อการเกิดการชนเนี่ยเขาก็จะเตือนนะคะ ในระยะที่ตั้งแต่ไกลๆเลยนะคะ มาจนถึงระยะใกล้เลยหมวยนะคะจะลองวิ่งทางตรงนะคะ แล้วก็จะเหยียบเต็มเลย แล้วทีนี้นะคะ หมวยก็จะแตะเบรกนะคะ อย่างรวดเร็ว โอเคไป คือแตะเบรกแบบกระทืบนะทุกคน ไม่รู้ในกล้องคือจะเห็นไหมนะคะ แต่คือรถนิ่งมาก คือต้องบอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ย จะขับในเมืองนะคะ ก็ซอกแซกได้สบายมากๆนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมีการปรับจูนใหม่นะ เป็นแบบ power ไฟฟ้าใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเวลาเข้าโค้งนะคะ มันจะเฉียบแล้วก็คมมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะยิ่งมีการแบบว่า คืนตัวได้แบบรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะไม่หนืดไม่หน่วงละ แล้วก็ช่วงล่างก็มีการปรับจูนใหม่นะคะ โช้ค absorber เหมือนกันก็ปรับจูนใหม่นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาจะช่วยซับแรงสั่นสะเทือนนะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ตัวรถของเราในเวลาที่ขับเร็วๆนะคะ ก็จะไม่อันตรายเนาะ feeling คือแบบ นักแข่งเวอร์อะคือเหยียบแล้วมันแบบวูดไปเลยอะเออรถดีอะ เออแจ๋วนี่เดี๋ยวเราลองมาดูที่วงเวียนกันนะคะ หมวยจะไม่ เพิ่มไม่ลดความเร็วเลยนะ มาดูกัน มาก ไม่มีเหวี่ยง ไม่มีแบบ สะบงสะบัดอะไรอย่างนี้เลยอะ เลิศเลิศ แล้วก็อยู่ในตัวเลนด้วยนะคะ ก็คือ คล่องแคล่วอยู่ เป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าคันนี้เนี่ยซิ่งแรงทันใจจริงไหมนะ ทุกคนนะคะก็สามารถมาทดลองขับ แล้วก็เปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองได้นะคะ ที่ Toyota Alive Space หรือว่าจะเป็นที่ Motor Expo ที่หมวยเพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องลาไปเท่านี้ก่อนขอตัวไปซิ่งมันๆก่อนนะคะเพื่อนๆเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไม่ว่าหมวยจะไปไหนหรือว่ารีวิวอะไรอีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเข้าไปดูคลิปเก่าๆของหมวยด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย